ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมและรับฟังเรื่องราวชวนขนหัวลุก ที่ทางทีมงาน Axis Creator จะได้นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัย ถ้าในเรื่องราวนี้ มีภาพหรือชื่อตรงกับบุคคลท่านใด ทางทีมงานขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบเรื่องเล่า อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่อง คืนหลอนในป่าอาถรรพ์ แสงจันทร์สาดส่องลงมายังถนนลูกรังที่เงียบสงบ มาร์คกำลังขับรถกลับบ้าน หลังจากไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างจังหวัด ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับลงกระทันหัน เครื่องยนต์เงียบสนิทเหมือนถูกปิดสวิตช์ เขาพยายามสตาร์ทเครื่องหลายครั้งแต่ก็ไร้ผล มาร์คตัดสินใจเดินเท้าไปตามถนนเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งน่าขนลุก เสียงกิ่งไม้แห้งหักดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปมองแต่ก็ไม่พบใคร เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่า แต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาเริ่มออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต จนมาถึงกระท่อมร้างหลังหนึ่ง มาร์คพังประตูเข้าไปในกระท่อมและปิดประตูลงอย่างรวดเร็ว ข้างในมืดสนิทและเหม็นอับ เขาใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์ส่องไปรอบๆ และพบว่ากระท่อมแห่งนี้เต็มไปด้วยของเก่าที่ปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนา เขาเห็นภาพถ่ายเก่าๆแขวนอยู่บนผนัง ภาพนั้นเป็นภาพครอบครัวหนึ่งที่ดูมีความสุข แต่ใบหน้าของทุกคนในภาพถูกขีดฆ่าด้วยสีดำ ทันใดนั้น ไฟฉายก็กระพริบแล้วดับลง โทรศัพท์ของเขาแบตหมดพอดี ในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากที่ไหนสักแห่ง เสียงนั้นค่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงเดินเท้าที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของมาร์คเต้นรัวเหมือนกลอง เขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ และได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขึ้น อย่ากลับบ้านเลย เขาหันไปมองในความมืด และเห็นดวงตาสีแดงคู่หนึ่งจ้องมองมาที่เขา หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เมื่อเงาตะคุ่มตะคุมนั้นค่อยๆก้าวออกมาจากมุมห้องที่มืดสนิท ร่างนั้นผอมโซและซีดขาวราวกับศพ ดวงตาสีแดงนั้นไม่ใช่แสงสะท้อนจากดวงจันทร์ แต่เป็นแสงสว่างที่มาจากข้างในของมันเอง ในที่สุด ก็มีคนมาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว เสียงแหบแห้งดังขึ้นราวกับลมที่พัดผ่าน มาร์คตัวแข็งทื่อ พยายามจะขยับขาเพื่อวิ่งหนี แต่ก็ไร้การตอบสนองจากใจสั่ง พวกเขาพยายามจะหนี แต่ก็ไปไม่รอด ร่างผีดิบชี้ไปที่ภาพถ่ายเก่าบนผนังที่ถูกขีดฆ่าด้วยสีดำ ถนนเส้นนั้น มันจะนำทางเธอไปสู่ความตาย ถ้าคิดจะหนี มันเริ่มเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้มาร์คแทบจะอาเจียน เขาได้ยินเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบทุกครั้งที่มันก้าวเดิน ฉันจะทำให้เธอเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ เหมือนกับพวกเขา มันยื่นมือที่เหี่ยวแห้งและเล็บดำยาวออกมา มาร์คตัดสินใจรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย พุ่งตัวไปที่ประตู แต่ก็พบว่ามันถูกปิดตายจากด้านใน เขาทุบประตูอย่างบ้าคลั่งในขณะที่ร่างนั้นอยู่ข้างหลังเขา เสียงหัวเราะที่ฟังดูเหมือนเศษแก้วแตกก็ดังขึ้นในความมืดมิด เขาหันกลับไปมองเผชิญหน้ากับมันอย่างสิ้นหวัง แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ร่างที่ผอมโซอีกต่อไป ร่างนั้นค่อยๆ กลืนกินความมืดมิดในกระท่อม จนกระท่อมทั้งหลังถูกความมืดมิดกลืนกินไป เขาไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดมิดและดวงตาสีแดงคู่หนึ่งที่ลอยอยู่กลางอากาศ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นในหัวของเขา ไม่ใช่แค่เสียงเดียวแต่เป็นหลายเสียง เสียงที่โหยหวนและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อย่ากลับบ้านเลย อยู่ที่นี่กับเราสิ เขาสัมผัสได้ถึงมือหลายคู่ที่คว้าตัวเขาจากทุกทิศทาง มือที่เย็นเฉียบและแข็งราวกับหินกำลังดึงเขาเข้าไปในความมืดมิดนั้น มาร์กกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขาก็กลับไม่ดังออกมาจากลำคอ เขาตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่ความฝัน และมันไม่มีทางที่เขาจะรอดไปจากที่นี่ได้ เขาจมดิ่งลงไปในความมืดมิดนั้น ในขณะที่ดวงตาสีแดงคู่นั้นก็จ้องมองเขาด้วยความพึงพอใจ และเสียงหัวเราะยังคงดังว่าวไปทั่วทั้งความมืดมิด มือที่ฉุดกระชากเขาเปลี่ยนจากความเย็นเฉียบเป็นความร้อนรุ่มราวกับเปลวไฟ เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสที่แล่นไปทั่วร่างทุกส่วน ลมหายใจของเขาสะดุดและกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน มาร์คพยายามดิ้นรนแต่ก็เหมือนยิ่งดิ้นรนยิ่งจมลงไปในความมืดมิดที่แสนทรมาน ภาพความทรงจำของเขากลับมาอีกครั้ง ภาพครอบครัวของเขาที่นั่งรออยู่ที่บ้านอย่างมีความสุข ภาพเพื่อนที่เขากำลังจะไปหา ภาพรถที่จอดเสียอยู่บนถนน ภาพเหล่านี้ฉายซ้ำไปมาในหัวของเขา แต่ทุกอย่างถูกขีดฆ่าด้วยสีดำเหมือนกับภาพถ่ายบนผนัง ทันใดนั้น ความเจ็บปวดก็หายไป ทุกอย่างกลับมาสงบอีกครั้ง เขาไม่รู้สึกถึงมือที่ฉุดกระชากอีกต่อไป และเสียงกระซิบในหัวก็เงียบลง มาร์ครู้สึกราวกับร่างกายของเขาว่างเปล่า เขามองไปรอบๆในความมืด และเห็นดวงตาสีแดงนับร้อยคู่จ้องมองมาที่เขาจากทุกทิศทาง ดวงตาเหล่านั้นไม่ได้แสดงความเกลียดชัง แต่เต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและว่างเปล่า ในที่สุด เขาก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมกระท่อมถึงได้ร้าง และภาพถ่ายถึงถูกขีดฆ่า เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไป และตอนนี้เขาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของมันอย่างสมบูรณ์ มาร์คไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวอีกต่อไป มีแต่ความว่างเปล่าและความสิ้นหวังที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงของเขาเอง อย่ากลับบ้านเลย อยู่ที่นี่กับเราสิ